Ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me.
ชื่อลีน่าค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ วันนี้มาทำจมูกค่ะ เพราะว่าคิดว่ามันไม่มีข้างบนอะ เราก็เลยอยากทำให้มันมีข้างบนตรงนี้ ระหว่างระหว่างตาเราใช่ปะมันแบบไม่มีดั้งอะเราก็เลยอยากทำตรงนี้ให้มันมีดั้ง คุณหมอก็อธิบายว่าเออถ้าทำแล้วตามันอาจจะชิดขึ้นนะ มันก็อาจจะดูแบบโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าทำมันก็อาจจะเปลี่ยน
Planet, I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, ah, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed.
ทำจมูกมาแล้วประมาณสามอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ตอนแรกคือจมูกอะมีปัญหาตรงแบบเหมือนข้างบนเนาะมันแบบสั่นไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอทำมาแล้วก็รู้สึกว่ามันชัดขึ้น ถ้าทักว่าแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยแบบจากตอนแรกคือหน้าก็ดูแบนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คือตอนนี้ก็คืออาจจะดูมีมิติขึ้น แล้วก็เขาบอกก็หน้าหวานขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยบวมแค่ สองสามวันแรกนะคะ หลังจากนั้นก็คือหายปกติ ซึ่งแบบเราสามารถแบบล้างหน้าได้ปกติตั้งแต่วันที่ทำแบบหลังจากวันวันแรกเลย เพราะคือคุณหมอเขาก็จะให้ล้างหน้าได้ปกติ ก็คือแบบค่อนข้างสบายหน้า เพราะว่าเราแบบได้ล้างหน้าทุกวันอะไรเงี้ย แล้วแผลก็คือ ไม่มีเลือดออกเลยแบบชิลมาก หายง่ายมาก หมอใจดีมาก คุยง่ายมาก ยังไม่เคยเจอคุณหมอคนไหนน่ารักขนาดนี้ ถ้าเป็นเรื่องแบบศัลยกรรมอะไรเงี้ย คุณหมอน่ารักมาก จริงๆเคยทำตามมาแล้วค่ะตอนเด็กๆ เคยทำที่โรงพยาบาลเลยเนาะ ซึ่ง เราก็รู้สึกว่าสถานที่ห้องผ่าตัดหรืออะไรอย่างงี้แบบที่นี่โอเคมาก คือรู้สึกว่าแบบเข้าไปแล้วไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบเป็นคลินิกทั่วไป อันนี้คือเหมือนโรงพยาบาลเลยทุกอย่าง คือแบบเรารู้สึก safety มาก คือรู้จักคุณหมอเพราะว่าน้องสาวปีที่แล้วทำจมูกที่คลินิกที่กรุงเทพเนาะ แล้วก็เลยเหมือนแบบรู้จักคุณหมอหลังจากนั้นมา แล้วทีนี้ก็เลยแบบตามคุณหมออ่ะแล้วก็เลยรู้ว่าคุณหมอมีคลินิกที่นี่ที่ระยองแล้วซึ่งเราเป็นคนระยองอยู่แล้วเราก็เลยแบบ มีแผนอยากทำอยู่แล้วก็เลยเออทำที่ระยองดีกว่าจะได้แบบใกล้บ้านด้วยแล้วก็พักฟื้นง่าย คือแบบเชื่อมั่นและมั่นใจคุณหมอชัดแจ๋วมากๆเพราะว่าทราบมาว่าคุณหมอเนี่ยจบศัลยกรรมตกแต่งโดยตรงเนาะแล้วเราก็มั่นใจมากๆเต็มสิบให้สิบเลยค่ะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็เคยทำศัลยกรรมแบบเหมือนไปคลินิกที่อื่นมาบ้างที่เขาบอกว่าเออแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปถึงบางทีมันก็ไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดขนาดนั้นแล้วน่ารู้สึกว่าน่าเป็นคนแบบค่อนข้างขี้กังวลหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกกลัวใช่ไหมแต่พอมาที่นี่ทุกอย่างคือแบบ มาตรฐานมาก ซึ่งเลยรู้สึกแบบปลอดภัยตั้งแต่แบบ ครั้งแรกเลยที่แบบเดินเข้ามาปรึกษาเลยเห็นห้องผ่าตัดหรือซึ่งทุกอย่างคือดูแบบมีมาตรฐานเลยแบบไม่กลัวก็ให้สิบสิบเลยนะทุกคนน่ารักมากแบบพี่ๆน่ารักมากแบบป้าแม่บ้านก็น่ารักพยาบาลน่ารักคุณหมอน่ารักทุกคนน่ารักมากเลยรู้สึกว่าแบบโอเคมากๆกับที่นี้